สวัสดีนะครับ วันนี้เจอกันช่วงบ่ายๆนะครับ วันนี้มารีวิวนะครับสเตอร์หน้า 10 ฟันกับ 11 ฟันนะครับ วันนี้ก็มี น้องชายคนหนึ่งนะครับ จากจังหวัดศรีสะเกษนะครับอำเภอเมืองนะครับก็ เปิดร้านซ่อมเหมือนกันนะครับทำอยู่ในบ้านนะครับ บอกว่านะครับจัดส่งสเตอร์หน้า 10 ฟันและ 11 ฟันให้ผมหน่อยนะครับ พอดีมีน้องๆแถวบ้านทักหา มีน้องๆแถวบ้านเขาหานะครับ ก็เลยผมหาไม่ได้นะครับ ก็เลยเห็นหน้ารีวิวนะครับผม นะครับ ตอนนี้นะครับที่ร้านนะครับสเตอร์ เข้ามาหมดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 10 11 12 13 14 15 16 ฟันนะครับผม อันนี้ รีวิวเสร็จนะครับ ก็จัดส่งนะครับ เป็นสเตอร์หน้านะครับของพระอาทิตย์นะครับ นี่ตัวนี้เป็น 10 ฟันนะครับ 10 ฟันนะครับแล้วก็ 11 ฟันนะครับ นี่แล้วก็ 11 ฟันนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ มาต่อกันนะครับ และน้องนะครับก็บอกให้เอา12 ฟันให้ด้วยนะครับ12 ฟันนะครับ เรามีของโอซากินะครับ ราคาก็จะถูกลงหน่อยนะครับ กว่าพระอาทิตย์ แล้วก็ 13 ฟันนะครับ ส่วน 14 ฟัน 15 ฟัน 16 ฟันนะครับ น้องเขา ไม่ได้เอานะครับ เนื่องจากว่าที่ร้านนะครับมีแล้วนะครับ 14 ฟันนะครับ 15 กับ 16 ไม่จำเป็นว่างั้นนะครับผมหากพี่ๆน้องๆสนใจนะครับสเตอร์หน้านะครับ 10 11 12 13 14 15 16 เรามีจำหน่ายนะครับผม อันนี้ก็รีวิวเสร็จก็จัดส่งนะครับไป